ครับสวัสดีพี่น้องสมองสุวรรณวันนี้กินก๋วยเตี๋ยววันนี้ครับมา ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเส้นเล็กพี่น้องมาฮ้อนๆเลยล่ะ ไปได้ผักมาพี่น้องก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินปรุงจักหน่อย ปรุงมาระดับหนึ่งแล้วพี่น้องวันนี้เดี๋ยวขอใส่กระเทียมเจียวจักหน่อย หมอบอกว่าจะกินของมันเด้อพะนะ อดบ่ได้หรอกพี่น้องกินคือเก่า กินกระต่ายบ่กินกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะกินแม่มรส เสียบน้ำกันลูกชิ้นเต็มหม้อเนี่ยพี่น้อง นะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเอากัน เออสะเดือดได้พี่น้องนี่บ่ระวังฮ้อน โอ้ยตายตาย ฮ้อนนี่ดิ ฮะ มีข้าวสวยน้ำหน่อยหนึงพี่น้องต้องกับมีเส้น ใส่เส้นมาน้ำอยู่ นะ ได้ผักกาดอันกรอบมากพี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยวอืม แต่แซ่บแต่แซ่บ อืมเขา ครับ สวย อืม แซ่บพี่น้อง อืมความหวาน <coughs> มันหวานอีหลีที่พี่น้อง บ่แม่นเว้าเล่นเนี่ย แต่ว่าอากาศบ้านเฮา หนาวครับพี่น้อง ต้องหาแนวนอนมาสด อืม ของ อืม อันนี้สลัดกรอบ สลัดกรอบ แซ่บพี่น้องครับ เนาะ อันนี้หัวละพาเด้อพี่น้อง สมุนไพร โอ้ลูกชิ้นเกือบยี่สิบหน่วยพี่น้อง เอาซ้อนมาผิดประเภทบอกกับมึง แต่มันก็แซ่บอยู่ ฮ้อน อืม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องใหญ่เหวงนั่นเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆสมองส่วน ที่พี่น้องเบิ่งคลิปให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กับกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ก็แซ่บเลยน้อง แซ่บคือเก่า มื้อนี้พาหลานไปหาหมอ หมอตอกดากนี่ ผู้ละเข็ม <laughs> เจ็บ ว่าซั่นว่า น้องเจ็บเจ็บ เจ็บตูดคุณหมอเสียบดากแข้งโพดวะนะ แพ้ก็ฉีดคือกันผู้ละเข็มครับ ไข้ นอนพักผ่อนอยู่บ่ได้ไปโรงเรียนหรอกมื้อนี้ ขาดโรงเรียนครับ อันส่งอันแชทบอกคุณครูให้อยู่ แต่ว่าก็จักเป็นจังไดคุณครูเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ดอกตินะครับ ไปบ่ได้ครับบ่มีแฮงเลย ก็เลยให้นอนพักผ่อนอยู่เรือนนี่ล่ะ ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่ อยู่กับยายนอนอยู่กับยายอยู่นะครับ อืม ใส่ลูกน้องเนาะ อืมอย่างนั้นลูกนะเป็นจังซี่ อืม อืม มากินกับแซ่บมากันครับ